เอาขึ้นต่อเลยทุกคนเอาขึ้นต่อเลย หันเลยทุกคนเลย เดี๋ยวชมมันทุกคนว่ามันสิมี ตัวเห่าบ่ทุกคนเลย เรียบร้อยทุกคนเรียบร้อยแล้ว บอกนะ นี่ทุกคน มาต่อ ไปดีทุกคน ไปดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน วันนี้ก็เดินทางขึ้นมาป้าคือเก่าโทนไง วันนี้เบาใจเพิ่นบ่ว่างเบาใจเพิ่นอัน ค่าก้นมั่นทุกคน แต่คอยขึ้นมาครับ ออสทุกคนไง ออสดี้ทุกคน พอได้เป็นครูแอนทุกคนเลยมา ต่อไก่ทุกคนเลย นี่ไก่ ไก่ซื้อมาใหม่ทุกคนบ่ท่านได้ไปต่ออีกเถอะนะ หากเยอะเอามามื้อนี้ทุกคนเลยแต่ค่อยก็มีเคยเอาไก่ไปต่ออีกเถอะได้ เดี๋ยวสิไปลองมึงทุกคนนี่กะมึงเธอไม่ได้ไปต่อใช่ไหมทุกคนนะมัน เอาขึ้นมานี่กะตอนแรงๆทุกคนมันจะค้ำเลย ว่าสิพากันไปเลาะอันเชือกกระแลบทุกคน ไปหาเชือกกลับนะ เดี๋ยวกำลังเกมเคิงอยู่ทุกคนเลย ไปทุกคน เราสิเดินทางไปหาเชือกกลับ หาเลาะเชือกกลับก่อนทุกคนเลย เชือกกลับก่อนคนเลย ขึ้นมากะค้ำมือค้ำแล้ว มอหนึ่งมอเข้าก็ยังบ่มีนะ บ่ได้เอามานำเบาใจครับทุกคนเลยกระติบอันอันนึงเข้านะ เออมัดจะคือแหละ ไปเสื้อแล้วแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวไปเสื้อล้างต่อไปทุกคน เสื้อกราฟทุกคนนะทางที่ช่อง ทเว้นค้ำลงค้ำลงนะการพาเสื้อเนี่ย ครับประมาณสิบปลายหลังเนี่ย บ่บ่เชื่อยัง ใจเย็นๆ เสียงนกเป้าทุกคน น่าจะมีกอไม้แถวนี้ ขึ้นมาที่นี่เห็นต้นไม้ทุกคนกำลังล่นกำลัง ดกๆเลยทุกคนเลย เดี๋ยวค่ำๆนี่เน้นเชื่อกับบ่ค้ำแหละ ลงไปเพิกกัน ไก่ขวาทุกคน มันจะจะมันเฮาบ่คงมาให้ คอยอ่านว่ามันน่าจะเฮาทุกคนเลย ดกมันดกๆนะก็เหาะก็น่าจะเฮา เอาทุกคน ตอนนี้ก็ เอาก็เสื้อกลับแล้วทุกคนเลย พาวเสื้อทุกคนไม่ได้อัดเธอเบิ่ง ช้ำทุกคนเลย เพราะว่าเฮายามมันค้ำเนี่ย ตะเว้นกัน รับไปไหมนู่นนะตะเว้น ไก่ต่อพลโตขึ้นมานะ นี่ก็กำลัง ว่ากำลังนั่งพักนี่ก็สิกลับลงไป ที่พักทุกคนเลยมันค้ำเลย ตอนนี้เขาอยู่โหผู้นะ นั่งพักเมยทุกคน นี่เขาก็พากันเลาะกลับทับคนคน ค้ำลงค้ำลงเลย ว่าจะไปเพิกองให้กัน จักระท่านหรือบ่ทุกคนนะ อย่ามันค้ำก่อนนะ กงให้ไปอยู่ทางทางมาทุกคน หลุมทับไป ไก่เติบ เอาทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอด ทับเลยทุกคนเลย เดี๋ยวเราสิ ดังไพ่ไปเรือป้าไว้ก่อนคนแล้วก็ สิหากินข้าวทุกคนเลย ไปหาเสื้อกลับกับบ่ได้บ่มานเลยทุกคน เฮาบ่ได้ยิงเลยเลยทุกคนเลย เสื้อกลับแล้วแล้วก็มาทุกคนเลยบ่ได้แนวอยู่ในกินทุกคน เดี๋ยวสิ กิน อันกินมาแตะบ้านทุกคนเลย เดี๋ยวมื้อแรกนี่เฮาสิออกไป เฝ้าก็มาคุยทุกคน มาคุยเป็นทุกคนเลย เฮาไปเห็นตอนเฮา มาทุกคน ป่าไม้ป่ามาคุยทุกคนเลย ไม้เกษตรนะมันตายฟรีนะ บางเธอมีหนูมีเปลือเฮาทุกคนเลย เฮาสิไปก้านมึงนะ มันสิได้บ่ ดังพื้นดังไผ่ฟ้าไว้ทุกคน ไก่เฮากะ มื้อ มื้อเช้านี่เฮาจึงไปต่อทุกคนเลย ตอนค่ำนี่บ่ได้ต่อช้ำนะเฮามาค่ำแล้วก็เสื้อกลับแล้วก็ค่ำทุกคน ตะเวนตกเลย นะไก่ หมอตาบทุกคนเลย เพิ่นออกไปหายิงเลย ยังไม่ได้ยินเสียงไก่ป่าหรือหันนะทุกคน มาฤดูแล้งนี่น้ำอึดทุกคนน้ำแห้งนะ แล้วเฮาไปเลาะหาแล้วไปพบอัน น้ำบ่อทุกคนอยู่เงือบเงือบหินนั่น เย็นจะจ้อยทุกคนนี่เฮาตักมา เย็นมันเย็นทุกคนนะนะ ซ้ำน้ำแบบแช่เย็นเลย แบบน้ำอยู่เงือบหินนะทุกคน ใสนะ นี่ก็เฮาก็สิพักอยู่นี่เลยทุกคน เอาตอนนี้ก็กำลังกินข้าวทุกคนเลย มาเด้อทุกคนกินข้าวน้ำกันทุกคนเลย เดี๋ยวบ่าวตาเพิ่น เว้าท่านเยอะทุกคนเดี๋ยวเราจะกินก้อนทุกคนเลย กินข้าวกับมะขามดองทุกคน ควักเอามะขามดอง มาแต่บ้านทุกคนเลย พอได้กิน ตอนกลางคืนนี้ทุกคน เดี๋ยวมื้อแรงนี่เราเราจะออกการทุกคนเลย ยังไม่ใช่ได้สิมาหรือว่าทุกคนไปติดตามนะครับชมทุกคน อยู่ป่าอยู่ดงนะ นี่ก็ จะจำให้เจ้าที่เจ้าทางก่อน มะขามดองทุกคน อ่ามาเด้อเจ้าที่เจ้าทางมากินข้าวน้ำลูกน้ำลาน นี่ก็ลูกหลานเอา อันกินมาแต่บ้าน ไปหาอยู่หากินก็ยังบ่ได้บ่มาน อ่า เฮ้ยเจ้าที่เจ้าทาง ปกป้อง สัตว์ ชี้แข้งชี้ขามาได้ เพื่อได้เพื่อมาอะไรมื้ออื่นนี่นะ เพื่อได้กินอาหารแซ่บ อ้าว เพื่อเอาโชคลาภมาเฮ้อได้ อ้าวมาเด้อทุกคนบัดนี้กินข้าวน้ำกัน มะขามดอง กินอยู่ดานมะขามดอง ข้าวกับ กระแดงทุกคนนะ ข้าวเย็นมาละ แล้ว หม้อหดข้าวไปเลยห้องกับบ่มีนะ ไอ้ชีลามมาทุกคน ลามใช่ไหมเท่านั้นแหละ บ่มีนึ่งข้าวทุกคนนะ กินพ่อ อยู่ได้ทุกคน เอาตอนนี้ก็ค่อยก็กินข้าวอิ่มเลยทุกคน นี่ก็กำลังนั่งท่า นั่งท่าเบาตาเปิ้นกินข้าวทุกคนเลย มืดเลย เราจะไปอ้อมไปเผากงมะขีทุกคน เจ้ามันจะมีหนูเข้ามาหรือบ่นะ นี่ก็กินข้าวกินน้ำเสร็จซับทุกคน นี่ไปเผากกมะขีก่อน มันต้องมีที่หนูฮะเนาะตับ เอาขี่โอ้ยป่าใหญ่ปะนะ ห้อยไก่ซ่านะเตะอยู่ นี่ก็บ่าวออดเพิ่นยิงนกทุกคน เหลวเหลวเหลวเอาไหม โอ้เหลวทุกคน ไปเอาไหม เอาไหม ได้เหลวทุกคน กำลังเลาะไปเชื่อโกมาให้ทุกคนเลยเผาก็มาขี่กับมีมีเพื่อเฮานะ โอ้ มาแล้วทุกคน เอาออดี้จันให้นะ มานมานมาน มาแล้วทุกคนเลยไป ไปติดตามรับชมต่อทุกคน ก็ได้แล้วตัวนึงทุกคนเลย มาแล้วตัวนึง เดี๋ยวเราจะไปเผากงให้ทุกคน ว่ามันมีสัตว์เอามากินบ่นะ กงให้มาลูกดก ทางนาเลยทุกคนเคยจะฮอดเลย นี่ ตอนนี้เราก็มาฮอดกงให้ทุกคน มาให้ ทึ่งๆชุกแดงฉลานอยู่ กองกองทุกคน เต็มเห็นห้อยใต้ขวาเลยเขามาซะเลย บกดุกดกทุกคนไหนเขาปูดอยู่ เฮาเลยนกเป่าเนาะ เมื่อเช้านะ ดกนะทุกคนเลย ล่นบัวฟัก เดี๋ยวสินังตักนังเพิกมาก่อน จะมันจะมีไปหรือเฮาทุกคน นี่เฮาก็ออกมาแต่กรมให้ทุกคนเลย บ่น่าจะมีไปหรือเฮาทุกคน เฮาก็เผาเหิงเติบมีมีไปหรือเฮาแล้วเฮาก็ เลาะอันกลับทับก่อน เก็บแห้งมื้อเช้าทุกคน มื้อเช้านี่เฮาจะมาจอบ แต่เช้านะ ตื่นแต่ดึกๆมาแหละมาลัดกงให้ทุกคน เมื่อเช้านี่นกน่าจะเห่านะ ประเภทนกประเภทไก่ขวาไก่ป่า เดี๋ยวกลับ ทับก่อน มาหาพักผ่อนทุกคน มื้อเช้าเฮาจึงมาใหม่ เอาบายดีทุกคนบายดีอีกเทื่อนึงทุกคนเลย บายดียามมื้อเช้าทุกคน ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงครึ่งทุกคน นี่ก็เวลาประมาณสี่โมงครึ่งนะ นี่ลุกมาดังไพ่ทุกคนนะนอนก็มีรับไปเลยนะ อากาศก็เป็นหนาวๆน้อยๆนึง นี่ก็ กำลังจะพาเดี๋ยวอ้อไป กงให้ทุกคนเลย อ้อไปตั้งแต่เช้านะ อ้อไปเพิกเงินกงมาให้เปิดแจ้งแล้วก็มันละมีเลยชาร์จเลยเฮามานะ เดี๋ยวเฮาสิกำลังจะเดินทางออกไปทุกคนเนาะไปติดตามนะครับชมนะ แนวกับพาเดียวยางออกไปทุกคนนะ พูดแล้วออกไปเชื่อโกมาให้ทุกคน เอาทุกคนตอนนี้ก็เฮาก็มาฮอดโคมให้ทุกคนเลย เดี๋ยวเฮาสิขึ้นไป กงไม้ก็ทุกคน ขึ้นไปดัก ขึ้นไปกงไม้ ว่ามันมีหรือเฮาทุกคนเอ้า เอาทุกคน ตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาถึงกรงไม้ทุกคนเลย เดี๋ยว ชาวเมืองจอมเตแจ้งทุกคน ว่ามันจะมีสัตว์หรือเฮามาทุกคนเลย ปั่นกันขึ้นคนละกกทุกคน มอต้าเปิดขึ้นกกนั้นทุกคน คอยก็อยู่กกนี่นะ เดี๋ยวพักเบิ่งทุกคน ว้าตะเกียงสูงนึง พังเบิ่งมื้อเช้า ว่ามันจะมีหรือเฮานะ ตอนนี้ก็หากห้าโมงทุกคน ห้าโมงถึงศูนย์ เอาขึ้นต่อเลยทุกคนเอาขึ้นต่อเลย หันเลยทุกคนเลย เดี๋ยวชมมันทุกคนว่ามันสิมี ตัวเฮาบ่ทุกคนเลย เรียบร้อยทุกคนเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยทุกคนเรียบร้อย ว้าต่อ เดยทุกคนเดยนะ โอ้โห สุดยอดทุกคนสุดยอด เรียบร้อยแล้ว บ่พลาดทุกคนบ่พลาดงานนี้ นี่ ดอกคูณจันให้แล้ว นี่ พาดเฮามาบูเมอเลยทุกคน ปลาตัวใหญ่เลย มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว นี่ทุกคน ผลงานบุตรคุณ ผลงานบุตรคุณจัดให้แล้วทุกคนเอ้ยนี่ ไปทุกคน ไปไม้ต่อไปทุกคนเลย อ๋อตก ไก่คอยหันหน่อยนึงหัน เล่นแก๊กๆเข้ามาทุกคนเลยกามันก็กานะ ไก่เขาก็ตีข้างตีปีเชียว แต่บ่ได้อาร์ตเธอ พี่น้องเบิ่งช้ำ เดี๋ยวเลิกกับมาเลยทุกคนเลย มา พาไก่มากันมาแล้วนะ หาเคยต่อครั้งแรกกันมาทุกคน เดี๋ยวชิโร่ ขึ้นพอเลยทุกคนเลย ขึ้นไปทับพอเลย เดี๋ยวก็ชิเวต่อน้ำทางเนี่ย เดี๋ยวสิกลับไปหาอันเบาตาบก่อนทุกคน เบาตาบเพิ่นก็เอาไก่ไปต่อคือเดียวทุกคนเลย แยกกันไปนะ ได้ยินเสียงปืนเพิ่นประมาณ สองบาททุกคน หมดเทอมมาดแล้วจะตาบกะ เอาทุกคนตอนนี้ก็เฮาก็ได้มาฮอดทับแล้ว เบาตาบเพิ่นก็ มี มีได้เพิ่นเลยทุกคนเลย เพิ่นว่าเพิ่นมีมานใช่ไหมไก่เฮาบ่ตาบ มีเฮาวะ
ไก่บ่หัน
<laughs> นี่ คอยกระจัดตัวนึงทุกคนเลยได้กินลาบ ได้กินลาบไก่เลย นี่ <laughs> ไก่บ่ตาบเพิ่นเตะละ
ซ้ำ ขาซ้
ขาซ้ำ เอ้า เพิ่นมาเพิ่นก็ ต้มเพิ่นข้าวท่าทุกคนเลยเดี๋ยวไม้ดามเขาก่อนนี่
เตะหมด
มันน้อยนะ ต้มข้าวทุกคน บ่มีอันนึงทุกคนเลยเยอะข้าวแล้ว เดี๋ยวจะพากันเฮ็ดกินทุกคนเลย เอาทุกคน นี่ครับสิพาเดียวเฮ็ดกินกินข้าวก็ทุกคนเลยแล้วก็จึงออกไปยามกราฟนะ ไปยามกราฟก็ขึ้นผู้ทุกคนบ่ได้กินข้าวนี่บ่รอดทุกคนเลยบ่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้านี่ไปเพิกกงให้ตั้งแต่ดึกๆเดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดกินนกเขาทุกคนนกเขาอันแลวนะ แลวบาตาบได้เมื่อคืนนี้ทุกคนเลยนี่ นี่ก็บาตาบเพิ่นจี้เลยแล้วแหละ เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดโคกินทุกคนเดี๋ยวใกล้ป้าก็เดี๋ยวเฮาสิ เฮ็ดกินบัดกลางเว้นหรือว่าตอนแลงทุกคนเลย เยอะข้าวแห้งเฮ็ดกินอันนี้ไปก่อนทุกคน สิเฮ็ดโคแล้วนี่กินทุกคนเลย มันขนาดนั้นแล้วนะจี้เมื่อคืนนี้ทุกคน จี้แล้วแล้วก็พากันนอนนะเมื่อคืนนี้ เพลงก็ เพลงง่ายอยู่คน เพลงง่ายเกินนะนะ หมดนะ นี่ทุกคน อ๋อต้องโคแล้วทุกคนเลยบ่แม่นลาบแล้วได้ โคแล้วทุกคนเอ้ยแซ่บๆเสียแต่ข้าวทุกคนบ่มีอันนึงแหละ ข้าวนั้นเอาทุกคนเลยข้าวต้มเอาข้าวนะ ไม้ลามไม้สอดก็ ไม่น้อยทุกคนลามก็ได้เทอละน้อยนะ ลำมันน้อยพด เดี๋ยวต้มเอาทุกคนนะ กินนี่ก็อ้อมไปหายามกลับ ทายเบิ่งรอบแรงทุกคนรอบแรงมันสิได้สิมานี่บ่ สะพักสะแผ่นก่อน โอ้หอมจะซอยทุกคน มันจะชาดเลยมันไม่ได้ข้าวทุกคนเลย เหลวกะ จี้เมื่อคืนนี้มีแต่น้ำมันทั้งหมด อ่ะทุกคนตอนนี้ก็ ซุกแล้วทุกคนเลยนี่ป๊อต้องจะไปแซ่บขนาด อ๋อต้อง มา ไป เอาเข้า กินข้าวก้นก้นมาดิ เอาเข้าเลยห้อย โบ่งกันทุกคนเลยนี่เฮ็ดเอาเชื่อไหมทุกคน ชมอยู่ป่าเลยนะ นะ ให้เพิ่มมาเอา อ่ะนี่ก็ชินายเฮ้อเจ้าที่เจ้าทาง ผู้ปกปักรักษา พื้นแผ่นดินป่าไม้ อ่ามื้อนี้ก็ได้กินของแซ่บของโน่นน้ำลูกน้ำลานนะ นี่ก็กินโคแล้ว ถือว่าได้แล้วเด้อ ถือว่าได้แล้วเจ้าที่เจ้าทางไงนี่ก็กินน้ำลูกน้ำลานเด้อเจ้าฟ้าเจ้าเขาก็ มันตัวน้อยโพดกินน้อย มันโบอิ่มช้ำ เดี๋ยวเปาะปองเนื้อตัวเยอะๆก็เก้าแน่ เอามาเฮือกะเพื่อได้กิน ตัวเยอะๆก็เก้าเอ้า เริ่มมันมานโชคลาภอยู่ดีมีแห้งรูลานกะมาหาอยู่หากินกะ ไป ลงมือป่ะนี่
ชิมก่อนเลยนะ
นี่ก็บ่มีคำเว้าเป็นลาย อืม สมจะจ้อยทุกคนเลย งั้นเลย โอ้ยแซ่บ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  มาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี ทุกคน ฟังไทยฟังลาว มากินน้ำเบาแก้ว แซ่บๆกินโคแล้วอยู่ป่าอยู่ดงนะ โบ่งกับโบ่งแต่ง สุดจัดเลย เข้ากับต้มมันทุกคนเลยนี่ ไผ่ไหม้นะไผ่ไหม้หม้อ
ไม่จาน อืม
หอม หน้าเอาข้าวหุงขึ้นมาเนาะ
มีกระเป๋าเลย
ข้าวหุงมา
อืม
ข้าวหุงมาได้สี่
สีเหรอ เจ้า
อืม เยี่ยม ส่วนน้ำ น้ำเล่น โน่นะ
ปืนว่ะปืน ได้ตะคริบ
เฮ้ยยำ เอาพวกเราเหย่าไปยื้อใช่ เฮ้ยปิ่ง
จงหางยิง
มันมีหัวไล่บินนะ มันแลนไปเยอะกินเองกระเด็นแลนกระดองไป มันอันนั้นเนี่ย อืม ปีกมันหักแล้วเนาะ เอาทุกคน <coughs> ตอนนี้ค่อยก็กินข้าว อิ่มเลยทุกคนเลย นี่ก็ จะได้หนัง พักผ่อนก่อนทุกคน นี่ก็ แล้วก็พาเดี๋ยวออกไปหายามกลับทุกคนเลยพักผ่อนจะได้จังน้อยก่อน ไปหายามกลับไปหาลุ้นกลับบ้างว่ามันสิได้สิมานบ่ อ่าสิได้ ขอโจ๊กคลิปไว้เพียงชำนี้จะก่อนทุกคนเลย มันยาวเลยทุกคน เพราะว่าเฮาอาร์ตมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็เมื่อเช้านี้แน่ แต่ต่อคลิปหน้าทุกคน ติดตาม อี พี ต่อไปทุกคนเลยตอนแรกเฮาพยายามกลับนะ ว่ามันสิได้สิมานบ่ ฝากติดตามรับชมทุกคนคลิปนี้ก็สิลาจบคลิปไปเพียงชำนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อทุกคน